กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เรามีเรื่องเล่าหรือตำนานแบบไหนมานำเสนอ เชิญมารับชมได้เลยครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ
พระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษเนื้อทองคำ ปีพุทธศักราช 2500 สร้างด้วยทองคำน้ำหนักประมาณ 6 สลึงจำนวน 2,500 องค์ ลักษณะ พระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษเนื้อทองคำ ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปพระพุทธเจ้า ปางลีลายืนเหนือฐานบัว ที่มีการออกแบบจำลองมาจากพระศรีศากยทศพลญาณ ประธานพุทธมณฑล มีพุทธศิลป์ที่อ่อนช้อยงดงาม ขอบด้านหน้าเว้าลงลึกคล้ายแอ่งกระทะ ผิวด้านหน้าตึงแน่นมองดูเป็นประกายคล้ายเส้นรัศมี กระจายออกจากตัวองค์พระ เรียกฉับพลันรังสี ด้านข้างเหรียญ ขนาดของเหรียญจะไม่บางมาก ด้วยการปั๊มตัดจากเทคโนโลยีสมัยใหม่ในช่วงปีพุทธศักราช 2500 ที่สามารถกระแทกตัดโลหะได้แล้ว จึงเป็นการปั๊มตัดแบบเต็มใบมีด ขอบข้างเหรียญจะค่อนข้างเรียบ เพราะความอ่อนของทองคำ ด้านหลังเหรียญเป็นยันใบพัด โดยมีสัญลักษณ์อุณาโลม3ตัว และอักขระขอม6ตัว คือ ยันหัวใจพระรัตนตรัย มะเอา อิสวาสุ มะคือมหาสงฆ์ พระสงฆ์ อะคืออรหัง พระพุทธเจ้า อุคืออุตมธรรม พระธรรม อีคือพระพุทธคุณ สวาคือ พระธรรมคุณ สุคือพระสังฆคุณ ทั้งเนื้อหามวลสารอันศักดิ์สิทธิ์ พิธีปลุกเสกที่เข้มขลัง และมีพุทธคุณเป็นเลิศเป็นที่ปรากฏ ราคาสูงมากหาบูชาได้ยากเพราะสร้างจำนวนน้อย จึงทำให้เป็นพระเครื่องยอดนิยม ไม่เสื่อมคลายมาจนถึงปัจจุบัน พิธีปลุกเสก พระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษ ย้อนไปในอดีตเมื่อปีพุทธศักราช 2500 ได้มีงานเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่ เนื่องในโอกาสสำคัญอย่างยิ่งทางศาสนาพุทธ ด้วยพุทธศาสนาได้ดำรงอยู่ผ่านพ้นมาแล้วกึ่งพุทธกาล ตามที่พระพุทธเจ้าทรงพุทธพยากรณ์อายุของศาสนาไว้ว่าจะมีอายุ 5,000 ปี ประเทศไทยจึงได้จัดงานฉลองวาระกึ่งพุทธกาลอายุศาสนาพุทธ ที่ดำรงอยู่มาแล้วนานถึง 2,500 ปี หลังจากพระพุทธเจ้าทรงปรินิพพานไปแล้ว เรียกชื่องานนี้กันว่า งานฉลอง 25 พุทธศตวรรษ หรือพุทธชยันตี 2,500 ปี วัตถุประสงค์ในการจัดงาน เพื่อต้องการเฉลิมฉลองวาระอันสำคัญ และเพื่อให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางพุทธศาสนาแห่งโลก โดยการจัดสร้าง พระประธานพุทธมณฑล พระพุทธรูปปางลีลายืนบนดอกบัว ความสูง 2,500 นิ้ว หรือ 62.5 เมตร มีพระนามชื่อ พระศรีศากยทศพลญาณ ประธานพุทธมณฑล บนพื้นที่ขนาด 2,500 ไร่ ณ ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ปัจจุบันคือพุทธมณฑลที่จังหวัดนครปฐมนั่นเอง พร้อมกันนั้นได้มีการจัดสร้างพระเครื่องและพระพุทธรูปองค์จำลอง พระประธานพุทธมณฑล พระศรีศากยทศพลญาณ ประธานพุทธมณฑล อย่างมากมายหลายชนิด โดยมีพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์เป็นประธานฝ่ายจัดสร้าง โดยเรียกนามพระเครื่องและพระพุทธรูปองค์จำลอง ตามชื่องานว่า พระพุทธรูป 25 พุทธศตวรรษ และพระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษ พระพุทธรูปฉลอง 25 พุทธศตวรรษ และพระเครื่องฉลอง 25 พุทธศตวรรษ ได้ประกอบด้วย 1. พระพุทธรูปทองคำ รูปแบบพระบูชา ปางลีลายืนบนฐานดอกบัว ลักษณะเดียวกับ พระประธานพุทธมณฑล องค์ใหญ่ สัดส่วนความสูง 9 เซนติเมตรจำนวน 4 องค์ ทองคำน้ำหนักรวมทั้งสิ้น 55 บาท พระพุทธรูปทองคำได้ให้แก่กองกษาปณ์ กรมธนารักษ์และกระทรวงการคลังเป็นผู้จัดสร้าง 2. เหรียญพระ 25 พุทธศตวรรษ มีการจัดสร้าง เนื้อทองคำน้ำหนักประมาณ 6 สลึงจำนวน 2,500 องค์ เนื้อทองคำน้ำหนักประมาณ 1 บาทจำนวน 15 องค์ เนื้อเงินจำนวน 300 องค์ เนื้อนาคจำนวน 30 องค์ 3. เหรียญพระ 25 พุทธศตวรรษ เนื้อชิน มีการจัดสร้างจำนวน 2,421,250 องค์ มวลสารประกอบด้วย แร่พลวง แร่ดีบุก ตะกั่วดำ ผสมด้วยนวโลหะคือ ชินหนัก 1 บาท เจ้าน้ำเงินหนัก 2 บาท เหล็กละลายตัวหนัก 3 บาท เหล็กบริสุทธิ์หนัก 4 บาท ปรอทหนัก 5 บาท สังกะสีหนัก 6 บาท ทองแดงหนัก 7 บาท เงินหนัก 8 บาท และทองคำหนัก 9 บาท ตลอดจนแผ่นทองแดงลงยันต์ แผ่นตะกั่วลงยันต์และแผ่นเงินลงยันต์ ของพระเกจิอาจารย์ต่างๆทั่วประเทศไทย ที่ได้เขียนลงยันต์และพระคาถาต่างๆส่งมาให้ และเศษมวลสาร ชนวนหล่อพระ ในพิธีศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ ใส่ลงไปในครั้งนี้ เพื่อรวมผสมเป็นมวลสารในการหล่อพระอีกด้วย 4. พระผงหรือพระเนื้อดิน ปางลีลายืนบนฐานดอกบัว มีการจัดสร้างจำนวน 2,421,250 องค์ มวลสารผสมด้วยผงเกสรดอกไม้ 108 อย่าง ดินหน้าพระอุโบสถ วัดพระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศไทย ผงพุทธคุณและผงพุทธาคม ที่บรรดาเหล่าพระเกจิอาจารย์ได้นำมามอบให้ รวมทั้งพระผงโบราณ และพระผงของพระเกจิอาจารย์ ที่ได้สร้างไว้แต่โบราณได้ส่งมาให้ โดยอุทิศให้เป็นมวลสารในการสร้างพระเครื่อง นำบทผสมรวมเป็นผงในการจัดสร้างครั้งนี้ ในการเผาดิน พระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษ จากเริ่มต้นจนถึงสุดท้าย พระเครื่องที่จัดสร้างจะมีสีเข้มขึ้น จนกลายเป็นสีดำ หรือมีแร่ขึ้นมาตามองค์พระ 5. เหรียญใบเสมา พระปังลีลายืนบนฐานดอกบัว 25 พุทธศตวรรษ เนื้อทองคำ 6. เหรียญใบเสมา พระปังลีลายืนบนฐานดอกบัว 25 พุทธศตวรรษ เนื้ออัลปาก้า 2 ล้านองค์ จำนวนการจัดสร้างพระเครื่อง ในงานพิธี ฉลอง 25 พุทธศตวรรษ ทั้งหมดคือ 4,842,500 องค์ มีความหมายดังนี้ เลข 4 หรือ 4 ล้าน หมายถึงการตรัสรู้และได้ค้นพบ หนทางแห่งการหลุดพ้น จากการเวียนว่ายตายเกิดของพระพุทธเจ้า ที่ทรงเป็นพระบรมศาสดาเอกของโลก คือหลักธรรม อริยสัจสี่ที่หมายถึง ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ที่เป็นหลักความเป็นจริงอันเป็นสิ่งประเสริฐ ช่วยเหลือให้สรรพสัตว์พ้นทุกข์ห่างไกลจากกิเลส เลข 8 และเลข 4 ในหลักแสนและหลักหมื่นหมายถึง หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนให้จำนวนมากมาย 84,000 พระธรรมขันธ์ เลข 2 และเลข 5 ในหลักพันและหลักร้อยหมายถึงจำนวนปีอายุของพระพุทธศาสนาที่ได้ยืนยงคงอยู่มานานถึง 2,500 ปี ภายหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว นอกจากนี้ยังได้มีการจัดสร้างพระเครื่อง ที่เป็นเหรียญพระประจำวันเกิดนำมาเข้าร่วมพิธีปลุกเสกในงานครั้งนี้ด้วย พระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษ จัดได้ว่าเป็นพระเครื่อง ที่มีพิธีมหาพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่ที่สุดในการสร้างพระเครื่อง โดยมีสมเด็จพระราชาคณะ และพระราชาคณะ นั่งสวดเจริญพระพุทธมนต์ 25 รูป พระคณาจารย์ปลุกเสกพุทธาคม 108 รูป โดยพระคณาจารย์ 108 รูปในพิธีมหาพุทธาภิเษกครั้งนี้ ได้อาราธนามาจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทย พระคณาจารย์แต่ละรูป ล้วนเป็นระดับพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงทั้งสิ้น เนื่องด้วยพิธีมหาพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ มีเจตนาและวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างที่ดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างพุทธมณฑล เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2498 ทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปจำลอง พระพุทธปฏิมาประธานพุทธมณฑล และทรงกดพิมพ์พระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษ เนื้อดิน ผสมเกสรดอกไม้ จำนวน 30 องค์ ณ มณฑลพิธี วัดสุทัศน์เทพวราราม เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2500 พิธีมหาพุทธาภิเษกจัดขึ้น2 วาระ และครบถ้วนตามพิธีกรรมพระพุทธศาสนาทุกประการ วาระที่ 1 ในวันที่ 9 ถึง 12 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2500 ณ พระอุโบสถ วัดสุทัศน์เทพวราราม สมเด็จพระวรรณรัตน์สังฆนายกทำการจุดเทียนชัย พระเกจิอาจารย์ 108 รูปเข้าร่วมในพิธีมณฑล นั่งปรกปลุกเสกตลอดทั้งคืน โดยได้มีการนำมวลสารศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด มาปลุกเสกอธิษฐานจิต ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2500 เวลา 16:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จมายังวัดสุทัศน์เทพวราราม ทรงขึ้นไปบนพระวิหารจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ บูชาพระศรีศากยมุนี เสร็จแล้วเสด็จไปยังพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ บูชาพระรัตนตรัย สมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะถวายศีล จบแล้วเจริญพระพุทธมนต์ ทรงจุดเทียนมหามงคล โหราจารย์บูชาฤกษ์ เวลา 17:08 น.ถึงเวลา 17:17 น.
ทรงเสด็จไปยังมณฑลพิธีหน้าพระอุโบสถ ทรงทำการเททอง หล่อพระพุทธรูปทองคำ รูปแบบพระปางลีลายืนบนฐานดอกบัวสี่องค์ ทรงพิมพ์พระเครื่องฉลอง 25 พุทธศตวรรษ ชนิดพระเนื้อดินผสมผงเกสร 30 องค์เป็นปฐมฤกษ์ โหราจารย์ลั่นฆ้องชัย เจ้าพนักงานประโคมสังแตรและดุริยางค์ สมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะ 25 รูป สวดเจริญพุทธมนต์ พระชัยมงคลคาถา พระราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณ หลั่งน้ำพระมหาสัง และทรงเสด็จกลับเข้าพระอุโบสถ สมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะถวายอดิเรก จบแล้วทรงเสด็จกลับ พระสงฆ์ 25 รูปสวดเจริญพระพุทธมนต์จบแล้ว พระคณาจารย์ 108 รูปนั่งปรกปลุกเสก บรรจุพุทธาคมตลอดทั้งคืน วันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2500 ประทานถวายภัตตาหารให้กับ สมเด็จพระราชาคณะ พระราชาคณะ และพระคณาจารย์ ที่มาร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกในครั้งนี้ทั้งหมด เมื่อพระสงฆ์ทำภัตกิจเสร็จแล้ว สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วัดสะเกศ ดับเทียนชัย ประธาน ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม สมเด็จพระราชาคณะ พระราชาคณะ และพระคณาจารย์ อนุโมทนาบุญเป็นเสร็จพิธี วาระที่สอง วันที่ 2 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2500 นำพระเครื่องทั้งหมดเข้าพิธีพุทธาภิเษกอีกครั้ง ณ พระอุโบสถ วัดสุทัศน์เทพวราราม สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ วัดบวรนิเวศมหาวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ วัดบวรนิเวศมหาวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีสมัยนั้นเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ เป็นประธานการดำเนินงานจัดสร้าง และสมเด็จพระราชาคณะ สวดเจริญพุทธมนต์ 25 รูป พระเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วประเทศ ร่วมปลุกเสกบรรจุพุทธาคมครบ 108 รูป รวม2 วาระเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น 6 วัน 6 คืน ต่อมาในวันที่ 12 13 และ 14 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2500 มีประรำพิธีที่ท้องสนามหลวง พระสงฆ์เดินทางมาร่วมพิธีวันละ 2,500 รูป ในคืนวันที่ 13 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2500 ได้มีการจัดให้มีพิธีเวียนเทียนเฉลิมฉลอง ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม รายชื่อพระเกจิอาจารย์และพระคณาจารย์ ที่ได้รับอาราธนาจากทั่วประเทศไทย 108 รูป เข้าร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษก พระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษ ณ พระอุโบสถ วัดสุทัศน์เทพวราราม เมื่อวันที่ 2 3 และ 4 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2500 รวม 3 วันมีดังนี้ 1. พระครูอาคมสุนทร มา วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร 2. พระครูสุนทรสมาธิวัฒน์ วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร 3. พระยานาภิรัตน์ วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร 4. พระครูพิบูลบรรณวัฒน์ วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร 5. พระครูสุนทรศรีลาจารย์ วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร 6. พระครูพิสาร สรกิจ วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร 7. พระมหาสวน วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร 8. พระอำนวย วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร 9. พระประหลัดสุพจน์ หลวงพ่อสุพจน์ วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร 10. พระครูวิสิทธิวิหารการวัดชนะสงคราม กรุงเทพมหานคร 11. พระสุธรรมธีรคุณ หลวงพ่อวง วัดสะเกต กรุงเทพมหานคร 12. พระอาจารย์สา หลวงพ่อสา วัดราชนัดดาราม กรุงเทพมหานคร 13. พระประหลัดแพง วัดมหาธาตุ กรุงเทพมหานคร 14. พระวิสุทธิสมโพธิ เจ้าคุณเจียวัดโพธาเตียน วัดพระเชตุพน กรุงเทพมหานคร 15. พระวรเวทคุณาจารย์ หลวงพ่อเมียนวัดโพธาเตียน วัดพระเชตุพน กรุงเทพมหานคร 16. พระครูถาปนกิจประสาท วัดพระเชตุพน กรุงเทพมหานคร 17. พระอินทรสมาจารย์ วัดพระเชตุพน กรุงเทพมหานคร 18. พระครูวินัยทรเฟื่อง หลวงพ่อเฟื่อง วัดสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร 19. พระครูพัก หลวงพ่อพัก วัดบึงทองหลาง กรุงเทพมหานคร 20. พระครูกัญญาณวิสุทธิ์ หลวงพ่อกึ่นวัดดอนยานาวา วัดดอนทวาย กรุงเทพมหานคร 21 พระอาจารย์มีวัดสวนพลู กรุงเทพมหานคร 22 พระอาจารย์เหมือน หลวงปู่เหมือน วัดโรงหีบ กรุงเทพมหานคร 23 พระหลวงวิจิตรวัดสะพานสูง กรุงเทพมหานคร 24 พระอาจารย์หุ่น หลวงปู่หุ่นวัดนวลจันทร์ วัดบางขวด กรุงเทพมหานคร 25 พระราชโมลี หลวงปู่นาค วัดระฆังโฆสิตาราม ธนบุรี 26 หลวงวิชิตชโสธรวัดสันติธรรมาราม ธนบุรี 27 พระครูโสพลกัญญานุวัฒน์ หลวงพ่อเส่ง วัดกัลยาณมิตร ธนบุรี 28 พระครูภาวนาภิรัตน์ เจ้าคุณผล วัดหนัง ธนบุรี 29 พระครูทิวากรคุณ หลวงพ่อกลีบ วัดตลิ่งชัน ธนบุรี 30 พระครูไพโรธวุฒิคุณ หลวงพ่อทูล วัดโพธินิมิตร ธนบุรี 31 พระครูญาณสิทธิ์ หลวงพ่อเชื้อวัดพลับ วัดราชสิทธาราม ธนบุรี 32 พระอาจารย์มา วัดราชสิทธาราม ธนบุรี 33 พระอาจารย์หวน หลวงพ่อหวน วัดพิกุล ธนบุรี 34 พระมหาธิวัฒน์วัดปากน้ำ ธนบุรี 35 พระอาจารย์ใจวัดปากน้ำ ธนบุรี 36 พระอาจารย์อินวัดปากน้ำ ธนบุรี 37 พระครูกิจจาภิรมย์วัดอรุณราชวราราม ธนบุรี 38 พระครูวินัยสังวรวัดประยุรวงศ์วาส ธนบุรี 39 พระสุขุมธรรมาจารย์ ละไมโกวิโท วัดหงส์รัตนาราม ธนบุรี 40 พระครูพรหมวินิต หลวงพ่อใกล้ วัดหงส์รัตนาราม ธนบุรี 41 พระอาจารย์อิน หลวงพ่ออิน วัดสุวรรณอุบาสิการ ธนบุรี 42 พระครูวิริยกิจ หลวงปู่โตะ วัดประดู่ชิมพลี ธนบุรี 43 พระปรีชานนทมุนี หลวงปู่เผือก วัดโมลี นนทบุรี 44 พระครูประหลัดแฉ่ง หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง วัดศรีรัตนาราม นนทบุรี 45 พระประหลัดยัง หลวงพ่อบุญยัง วัดบางจาก นนทบุรี 46 พระอาจารย์สมจิตวัดป่ากระเรียง ราชบุรี 47 พระอาจารย์แทน หลวงพ่อแทน วัดธรรมเสน ราชบุรี 48 พระครูบิน หลวงพ่อบิน วัดแก้ว ราชบุรี 49 พระอินทร์เขมาจารย์ หลวงพ่อป่อ วัดช่องลม ราชบุรี 50 พระธรรมวาทีคณาจารย์ หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม นครปฐม 51 พระครูสังฆวิชัย หลวงพ่อบุญธรรม วัดพระปฐมเจดีย์ นครปฐม 52 พระอาจารย์สำเนียง หลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพร วัดเวฬุวนาราม นครปฐม 53 พระอาจารย์เต๋ หลวงพ่อเต๋คงทอง วัดสามงาม นครปฐม 54 พระอาจารย์แปลก หลวงพ่อแปลก วัดสบัว ปทุมธานี 55 พระครูปลัดทุ่ง หลวงพ่อทุ่ง วัดเทียนถวาย ปทุมธานี 56 พระครูบวรธรรมกิจ หลวงพ่อเทียน วัดโบสถ์ ปทุมธานี 57 พระครูโสพลสมาจารย์ หลวงปู่เหรียญ วัดหนองบัว กาญจนบุรี 58 พระครูวิสุทธิรังสี หลวงปู่ดี วัดเหนือ กาญจนบุรี 59 พระมุจรินโมลี หลวงพ่อดำวัดตุยง วัดมุจลิน ปัตตานี 60 พระครูรอด หลวงพ่อบุญรอด วัดประดู่ วัดประดู่พัฒนาราม นครศรีธรรมราช 61 พระครูวิสิตอรรถการ พ่อท่านคล้าย วัดสวนขัน นครศรีธรรมราช 62 พระครูสิทธิธรรมาจารย์ หลวงพ่อลี วัดอโศการาม สมุทรปราการ 63 พระอาจารย์บุตร หลวงพ่อบุตร วัดใหม่บางปรากฏ สมุทรปราการ 64 พระอาจารย์แสวง หลวงพ่อแสวง วัดกลางสวน สมุทรปราการ 65 พระครูสิริสรคุณ หลวงพ่อแดง วัดไทหาด สมุทรสงคราม 66 พระครูสมุทรสุนทร หลวงพ่อแขก วัดพวงมาลัย สมุทรสงคราม 67 พระสุทธิสารวุฒาจารย์ หลวงปู่ใจ วัดเสด็จ สมุทรสงคราม 68 พระอาจารย์อ้วง หลวงพ่ออ้วงวัดบางวันทอง วัดบางคณาทอง สมุทรสงคราม 69 พระครูไพโรธวุฒาจารย์ หลวงพ่อรุ่ง วัดท่ากระบือ สมุทรสาคร 70 พระครูวิเศษสมุทรคุณ หลวงพ่อหะ วัดดอนไก่ดี สมุทรสาคร 71 พระครูสักขีตะวันมุนี หลวงปู่ถิน วัดปาเลไล สุพรรณบุรี 72 พระอาจารย์แต้ม หลวงพ่อแต้ม วัดพระลอย สุพรรณบุรี 73 พระครูโคสิทธธรรมสาร หลวงพ่อครื้น วัดสังโฆ สุพรรณบุรี 74 พระครูวรกิจวินิจฉัย หลวงพ่อพราหมณ์ วัดวรจันทร์ สุพรรณบุรี 75 พระครูสำริด หลวงพ่อสำริด วัดอู่ทอง สุพรรณบุรี 76 พระวรพจน์ปัญญาจารย์ หลวงปู่เฮียงวัดป่า